นิวใช้คือบ่เมื่ออยู่นะแม่
เออ
โอ้ยเนาะคือว่าแม่ก็คือว่าป่วยบ่เอ้าเฮ็ดหยังกับประตูน่ะฮะ
บ่เล่าบ่
<laughs> เออประตูเพิ่นเมาเหล้าพี่น้องเอ้ยโอ้น้องหินนี่บ่เอาน้องนะป้อนข้าวน้องได้หินป้อนได้ข้าวน้องนะ
เออเออ
บ่มีแนวกิน
ถ่ายถ่ายไว้ใช่ละ
ฮะ
ถ่ายเขาก็บอก
เดี๋ยวเขาก็ทำนี่จังไดกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดชูผู้ชูคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้องกันเนาะเข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาติดตามคอยกดไลค์กดแชร์พี่น้องไงเนาะอ่าอยู่ทางบ้านทางเฮือนของพ่อน้องสบายดีปะลุงอยู่นิวนิวสบายดีปะลุงก่อนไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาตามน้องนะฮะอ่าเอาเอาบิดอูก็เป็นบานนี่เอาแล้วบานนี่บิดนิวนี่อืมบ่อยากเมื่ออยู่น้ำแม่เนาะ
อืมอันนี้มั่วนะ
เงืดลายหมอนี่แม่ก็คือว่าอยู่เฮือนหันอยู่เด็กน้อยมันติดพอตู้ติดพอใหญ่มีหมู่ว่าง่ายๆชายอยู่พุ่นมันบ่มีหมู่เนาะมันเงียบอยู่อยู่พี่อัน
อยู่ในประตูอยู่ในประเท่า
มัน อ่าอยู่นำพ่อเฒ่าบัดมันมันมีเฮือนคนแน่ระวังเด้อตัวพาน้องออกนอกเด้อยันรถเด้อรถลายยันมันรถต่ำอืมพ่อน้องไม้
มันบอกว่า
สบายดีเด้อ
ก็สบายเด้อ
อ่า โดย
เอฟ ซี บอเวียทุกคน
<laughs> พ่อน้องไม้กะ
พ่อทำไมพี่บ้า
<laughs> เนี่ยไรจังหวะผีว่า
กินเหล้า
โอ้ยกินเหล้าอีกแล้วพี่น้องเลยก็แต่บุญพุ่นมาจากนี่บ่เอ้า
ง่าย
ล่มเลย
<laughs>
<laughs> อ่าอ่าก็แต่บุญพุ่นบ่
กินตลอดกินหมูว่ากินกิน
กินตลอด เอาแล้ว
อืม
หมู่หมู่หมู่ก็มาเล่นอยู่เพื่อนพี่บ่
ผมว่าใช่ไม่ใช่ดอก อืมคือหมูมาลิ้นกันเข้าไปหาหมู
เอออืม
เกือบหมูมาเกือบ
กินก็กินเนาะคะแนนอย่าลืมลูกลืมหลาน
บ่ลืม
นะมันบ่มาอยู่มันบ่อยู่น้ำมันน้ำแม่นะย่านว่าอ่าตอนค่ำตอนคืนเด็กน้อย
เมื่อคืนนี้กับแม่ก็ว่าเขาสโลบ
ฮะ
เขาสโลบ
เมื่อคืนนี้บ่
อืม
ได้ยินอยู่อันเขาอันน้องจ้อยว่าคนเต็มเพื่อนอยู่ว่าอันเขาสะดมบ่หากอ่าเฮาเฮาถามน้องเทว่าเป็นอะไรว่ากี่ว่าสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง
ลบ
เอฟ ซี เบิ่งหั่นแหละแต่เพิ่นบ่อ่าเพิ่นบ่พร้อมเพิ่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยแล้วก็เลยเฮาเลยบ่ได้ถ่ายเฮาเลยบ่ได้ถ่ายให้อัน เอฟ ซี เบิ่ง
ถ่าย
อ่าว่าเพิ่นบ่พร้อมก็เลยอันนั้น
ถ่าย ถ่ายเฮาแหละถ่ายพวกที่เหล่า
<laughs> เออ เลยอันแวะเข้ามา
เออ
อืมเนาะ
เนาะ
โยเม
ติดต่อหาผู้สาวแล้วก็เคย
ฮะ
ติดต่อหาผู้สาวได้
เอาอยากได้ผู้ชาวบาทนี่ช่างว่าแท้บาทนี่
เดี๋ยวอยากได้ได้
เอาผู้มาเลี้ยงหลานช่วยบ่
เลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลย
เออแม่นแน่คำเขาสิมาอยู่นำเจ้า เขาสิมาบ่
มาบ่มาก็
ฮะ
ชอบบ่
อืม ยันเขาบ่มาแล้ว
เขาเอาบ่ผิดของเฮาอีหลีเนาะ
ฮะ
แม่ของเฮา ซ้ำกันถือซื้อเลยก็ถือเลย
บ่เจ้าพันบ่
บ่ได้ก็บ่เวียสิมาเลยมาเลย
มื้อนี้บ่
อืม
เจ้าเห็นเฮาบ่
บ่เห็น
บ่ได้เห็นบ่
บ่เห็นแต่ว่าเฮา ตวงตวงไปซื้อ
เออ
เขาว่าไปซื้อมาเลย
เออ
โอ้ตาย เมื่อคืนนี่ก็
<laughs>
เขาอยู่เฮือนลูกสาวเลย
เจ้าไปพุ่นบ่คืน
ไปอยู่พุ่นเลยกับบักนี่
นอนอยู่พุ่นได้บ่
บ่ได้นอน
ไปเบิ่งซื่อ
ไปเบิ่งลูกแล้ว
จักเพิ่นใช้เบิดจักทงน้ำเกลือ
ถุงนึง
อืม
บัดนี้โทษสโลมบ่แล้วก็โทษสโลมแล้วก็ เขาก็มา
อ๋อ
อืม
มีมีไผมีไผไปจังว่ามีคน
มีตะดอกเฮาแหละ
โอ้
อืมมีพวกตะดอกเฮา
อืมอืมอืม
บ่มีผู้อื่นดอก
โดย
กับชาวพุทธ
อืม
ชาวพุทธแน่ ไปที่ลำคืนนี่
อืม
หืม
สิพาน้องไปบ่น่ะเบิ่งได้รถเลย
บ่ไปดอกมันไปไปผู้เดียวมันละมันใหญ่ละ
แม่นแม่นไปแต่ตัวผู้เดียว
บักนี่ไปบ่ได้บักนี่ไปบ่ได้
นิ้วบ่ไปก็อย่า
ไว้ได้
ฮะ ไปเบิ่งเบิ่ง เบิ่งรถเด้อ เอาน้องไปน้ำหิน
มันไปฮอดก็กินแล้วมันก็กลับคืนเลยบักอันนี้ มันบ่ไปแล้ว
เบิ่งรถเด้อจับน้องเด้อ
มันไปฮอดก็คืนมาเลย
อืม
หลานเฮา
อืมอืมอืม
บักนั่นบ่แล้วมันใหญ่ละ
เพราะว่า ยันยันรถยันหยังหั่นแหละ
โอ้
บ่ซ้ำหมอหินนะแค่แน่อยู่
ติดต่อผู้สาวเลยเด้อ
หมอนี่อยู่ อยากได้ผู้ชาว เอางามบ่คือเอาขี้ได้
งามก็กีฬาก็
ขี้ได้ก็เอาชาวแต่งอนเด้
ปุ๊
<laughs> เอาเราคือมาใหม่แถวนี้เรื่อยอยู่ ฮะบ่อยากได้บ่แบบ
เจ้าเอาให้ค่อยค่อยสิ สมนาบุญคุณให้เจ้า
คำค่อยหาให้ได้เห็นบ่
อืม
เออ <laughs> หาไปเด้บาทนี่เนาะ
มันเจ้าคนที่บ้า
หาหาไปเด้บาทนี่ มีบ่โทรศัพท์สมมุติว่ามีเบอร์มีหยังเขา
และ มีโทรศัพท์โทรศัพท์เขาก็มี
เออ
อืม
ถ้ามีโทรศัพท์ยังว่า ได้อันได้โทรใส่กันเด้ คำว่าเอา
โอ้ก็ตายบัดนี้ โอ้กองชาวโอ้ทุกที่เลยบัดนี้
<laughs> เอาหาผู้สาวลางเทื่อว่ามีผู้สาวอันเห็นได้ซะเนาะเบิ่งคลิปบ่เบิ่งโทรไปหยอกกัน พ่อน้องไม้ก่อนนะสิว่า
ว่าตัวที่ตัวเด่น ไปทุทิศประเดช
ฝนตกบ่เมื่อวานนี่ทาง
ตกก็ตกค่อยๆแหละ
บ่ อืม
ตกบ่แห้ง
เฮ้ยเนาะ
โอ้ยค่อยก็ นั่นได้บ่มีอะไร
หึ
ลูกสาวก็คือว่าเขาก็
ปิดก่อนเป็นหยังพัดลมน่ะมันเสียงมันหลังอูอูมันยัน เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้ยินเออหลังแฮงอะดีพัดลมก็
ลูกสาวก็ก็เขาก็เอาลูกเอาผัวเขาอยู่คนเขาเขาก็อยู่คนเฮา
อืมเพิ่นเป็นครอบเป็นครัวอะไรก็ย่าเพิ่นน่ะ
ครอบครัวเขาก็อยู่แต่เฮา
อืม คือว่าเว้ามื้อนั้นบาง บางมื้อบางก่อนบุญนั่นคือว่าลงไปเฮ็ดงาน คือว่าไปเฮ็ดงานนำผัว
เขาเฮ็ด เขาบ่ได้เขาบ่ได้ไป
บ่ได้ไปบ่
อืม
โอ้ คิดว่าไปเฮ็ดงานนำลูกนำผัว
อืมยังบ่ทันไป
ยังบ่ได้ไปเนาะ
อืม
ยังบ่ได้ไปเลยอันป่วยก่อนเป็นไข้ก่อน ผัวบ่ไปนะผัวไปแล้ว
เออไปผัวไปแล้ว
อ๋อ โดย
ไป
อืม
ไปงานไปเฮ็ดเวียกเขา
อืมอืม
ครับมา เรื่องเขา
โยเนี่ยอะไรสิกุเขาสิกุ้มนะให้เขาไปเฮ็ดโลดเนี่ยอะไรเขาสิกุ้ม
หาเงินมาค้ำเขา
เพราะว่าบ่ได้มีผู้อันอ่าขอ นำ
นี่ที่
นะ
พ่ออะไรยังบ่ได้ไปสิได้
ไปบ่ได้หรอกเจ้าน่ะ เขาว่า
ไปบ่ได้
ฮะ
ไปใส่บ่ได้
เอ้าลูกเจ้ายังบ่ใหญ่แนะหมอนิ้วอีแนะ
อืมไปบ่ได้
หมอนิ้วหมอหินยังบ่ใหญ่แนะ
บักที่จะชอบบักแหละอยู่ตรงเฮานี่
จำว่านะจำน้องน้ำน้องเทนี่ใครแน่นะเขาหากินเลี้ยงตัวเองแบบ เขาบ่
นี่ตัวยังบ่ไปทางไหนนั่นก็ดิ ยังบ่ไปนะ
<laughs> เอาไปก็ใครแน่มันมันมันวิทย์เดี๋ยวได้ซ้ำน่ะ
อืม
วิทย์แล้ววิทย์พ่อวิทย์หยังแบบว่าคำว่าเฮา
ยังบ่ไปมันไป
คำว่าบ่มีหม่องคอกะ คำบ่นั่นกะเขาคือสิบ่เป็นหยังดอกเขาสิบ่ตายดอกเว้าง่ายๆซะ
อันนี้เราก็ขอโทษ เราก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี บ่าวเวียงแต่ละคน และก็พ่อแม่แต่ละคนผู้ที่ส่งเสริม บ่าวเวียง ทั้งอยู่ต่างประเทศนอกประเทศ อยู่ไสก็อย่าอยู่ลาวเมืองไทยก็อย่า ค่อยก็แบบนี้แหละอืม คือน่าก็สาธุสถาน นิสัยของค่อยแบบนี้เด้อ
เลยเลย
ที่ว่าเออ
เออ
อืมค่อยก็อยู่
ข้อบ่ฮู้นิสัยเจ้าแล้วเฮาจังเข้ามา
อืมค่อยก็อยู่แบบนี้แหละ
คำว่าเฮาคือเฮาบ่ฮู้นิสัยเจ้าคือผู้อื่นเฮาก็บ่กล้าเข้ามาได้นอน
อืม สาธุสถานแหละ
อ่าเมาเหล้าอยู่เฮาก็ยังเข้ามา
ยายบ่าวให้เวนอืม
จักหน่อยคำคือผู้อื่นห้วยเราเมาเหล้าไปสิกล้าใกล้เราอยู่ว่ะอันนี้ก็เมาเหล้าอยู่กับเราก็ยัง
สาธุสถานแหละ ผู้ใดก็ย่า
อันนั้นอยู่พี่น้องไงบ่ได้ว่านั่นดอก
อยู่ใส่ก็ย่าอยู่ ประเทศไทยประเทศนอกประเทศใหญ่ก็ย่า
อืม
คนคือกันหมดฮักเพลงกัน
เลย
อืมฮักเพลงกันหมดไปอยู่ใส่ก็ดี
เนาะ
อืมอยู่เอาสหรัฐมันก็ฮักเพลงกันเฮา คันใดก็ได้เข้าสาธุสถานละเฮาก็นบมือสาธุ
อืม
เฮาแบบนี้แหละเฮา ลูกเฮาก็ เพิ่นเอาลูกเอาผัว ลูกสาวก็เอาลูกเอาผัวก็อยู่นำลูกผัวเขาก็ เฮาก็อยู่แต่เฮา หากินแต่เฮา
อืม
อืมหากินแต่เฮาอยู่เฮือนเฮา เมียก็อยู่ อยากได้เมียได้บัดเลย
เอานั่นเนาะ
อยากได้เมีย
<laughs>
หาให้ได้บ่
สิกุ้มบ่สิกุ้มเขาบ่
ฮะ
สิกุ้มเขาบ่คือหาให้เขามาเลี้ยง
กุ้มแล้ว
กุ้มบ่
กุ้ม
เออคำได้ลูกได้เมียไปไหน
อืมอืม
<laughs> เออ เอาฟังเบิ่งนั่นคือเฮาเห็นอันผู้ชายผู้สาวแล้วเฮาจะเอาเบอร์มาให้
อืม
อ่าแบบสาวแม่ฮ้างนางไม้นี่ว่าบ่แม่นผู้สาวอันชดแล้วว่า
เออไม่หาน้ำไม้ก็เอาดอก
อ่า
เฮาก็เป็น
อายุประมาณจักปีอายุ
หืม อยู่หยอกเจ้อะไรก็เคย
<laughs> เจ้าอายุเท่าไหร่ซะ
อยู่สี่สิบปลายแหละ
สี่สิบปลายผู้สาวก็เอามุ่งประมาณ
อืม
สามสิบหาสี่สิบเนาะ
อืม
อ่า นั่นคือมีผู้สาวใหม่ๆรุ่นแบบห้าสิบมันยังได้ซะ
บ่เวียง อืม
ฮะ
กูได้เข้ามาซะเรื่องบ่เอานะ
บ่เอาบ่คำห้าสิบบ่เอาบ่
อืม อืมข้อยก็เบิ่งอยู่
เออ
<laughs>
<laughs> เอาแล้วพี่น้องไงเนาะ พ่อน้องมาอยากได้
ข้อยหาให้ได้
<laughs> ฮะ
ข้อยเมื่อยแล้วข้อยบ่มีผู้นึ่งข้าวนึ่งปลากินนี่
เออ
อืม
โดยโดย
อืม นึ่งข้าวนึ่ง
ไผไผหนึ่งให้กินมื้อนี้นะข้าวนะ มื้อนี้
บ่ได้กินอยู่พุ่นล่ะกินอยู่เฮือนลูกพุ่นล่ะ
กินอยู่เฮือนน้องไม้พุ่นบ่
เอามาพุ่นล่ะ
โอ้เอามาแต่พุ่น
อืม
อืม
มันบ่มีนึ่งข้าวมีอยู่ข้าว บ่อยากเอาข้าวหั่น
อืม
บ่แม่นว่านั่นดอก ข้าวอยู่ข้าวกินก็มี
ยังพอได้กินอยู่เนาะ
อืมเฮาซื้อ
อืมอืมอืม เนี่ยว่าไปหา
โอ้ลูกตาย
ตึกเบ็ดตึกปลา
บ่ บ่ทันไป
อืม
ยามไปก็จังไป
เอ๊ะเด็กหน่อยเขาจะไปฮอดใช้ย่างมาอีกแล้ว
ไป
น้องนิ้วน้องหินนะ มาอีกแล้ว เขาบ่ไปหรอกคุณมันไกล
บ่ไปแล้ว
วนไปวนมาได้คำเจ้ายังอยู่นี่เนาะ
อืม อืม
คำเจ้าไปนี่สิไปน้ำเนาะ
ถ้าไปไปแล้วแหละ
อืม
อย่าเขา ผู้เฒ่าเป็นบ้าเลย
อืม
สาธุสถาน ผู้นำผู้ใหญ่ไมตรีเพิ่นทาง อยู่
เนี่ยมีแต่ว่า
บ้านเฮาหรือว่าอยู่ไส ยาก
บ้านเฮานั่นก็มีแต่ว่านั่น
อืม ผู้เฒ่าเป็นบ้า
คำได้กินนี่ เทื่อหนึงนี่เฮิงหลายมื้อแต่ว่าเพื่อเจ้าสิอันยากินนี่
ฮะ
เพื่อเจ้าสินั่นหั้นนะเพื่อเจ้าสิยาคือวางหันนะ จักมื้อ คำได้กินเนี่ยหึมแบบนี้ตลอดนี่
เป็นทิศเป็นทิศผู้ใด
ทิศหนึ่งคุณบ่
อืม
กินให้มันชุดทิศแล้วจังหยุดบ่
อืม
หยุดแล้วกินอีก
ใช้ชัวสิไปใช้
อืม
ฮะ อย่าเปิดอย่าอย่าเปิดบ่ให้เปิด
บางทีพัดลมมัน มันมันหลังลูกมันหลังแล้วจังเปิด
อย่าเปิดนะ
มันหลังอันบ่าวถ่ายคลิปก่อนแล้วจังเปิดมันหลัง
บ่ โอ้มักเลยเลย
อ่าอ่าโจรน้อยนี่เฮงอันนั้นบาด
แหงไว
มึงไว
อืม
หมอนิวฮะใช่ป่ะจะไปนะเมปิดปิดพัดลมหนาวนะ
เก็บเก็บ
ลุงหนาวนะปิดปิดปิด
อืม
ลุงหนาวลุงหนาว
พ่อเด้
อืม
พวกผู้นี้ตายแล้ว
อืมลงบ่ได้บาดนี่ ลงบ่ได้
เช็ดปวดหัวเด้
อืม
โอ้
นะขึ้นอูนี่เออขึ้นอูขึ้นได้บ่
เบาเฮงสิไปไสบัดนี้เบาเฮงสิไปไส
ขึ้นได้บ่ขึ้นได้บ่ เอา อึบอึบเอาออกมาพี่มาหมอนนะ
บ่เวียง
ฮะ
ติดต่อหาผู้สาวให้เด้อ
ผู้สาว
อืม
เออสิติดต่อให้หรอก คะแนนว่าอัน
อย่าเล่าเลยบัดนี้
ฮะ
อย่ากินเหล้า
คำได้เมียนี่บ่
อย่าเล่า
คำได้เมียนี่สิเลิกเหล้าบ่
เลิก
เออ คำได้เมียพ่อน้องไม้
หาตีพาขาย
สิเลิกเหล้าอ่าตีผ้าขายตั้งมุกตั้งใจคักแน่
แม่ขอโทษ
น้ำบ้านนี่เจ้าเลาะแล้วบ่น้ำบ้านนี่บ่มีผู้มักบ่
ข้อยบ่มัก
หึ
ข้อยบ่มัก
ผู้สาวได้มีผู้มักเจ้าอยู่บ่
บ่แม่นเขามัก จักว่าไผมักไผแล้วบ่จัก
ไผไผมักน้ำน้ำบ้านนี่ผู้อันที่เจ้าจะเบิ่งสีก็คือนี่
หือ
มีอยู่บ่น้ำบ้านเจ้านี่ผู้สีก็คือนี่มีอยู่บ่
ข้อยบ่มัก
บ่มีผู้มักเลย
ข้อยบ่มักข้อยบ่เข้าสายตาข้อย
เจ้าอยากได้บ้านได้ใส่เฮาหาให้น่ะ
อยู่บ้านอื่นพู้น
เอาทางไกลบ่
อืม
โอ้ เขาสิแพงอันลูกอยู่บ่บาดเจ้าสิไปอยู่นำเขาบ่คือเจ้าสิให้เขามาอยู่พี่
บ่แล้วแพงบ่แพงก็ เขาจะอยู่นำกันก็เราก็อยู่
บ่สมมุตินะนะสมมุติว่า อันผู้ชาวว่าคำเอาได้เขา
เอาเอาก็เราก็เอากันไปแล้วเนาะ
ฮะ
เขาสมมุติเราเอากันไปละ
แม่
อิงตามแล้วเราก็เบิ่งสภาพมัน
สมมุติว่าทั้งเขาแบบว่า มีไร่มีนาแบบว่าอัน อ่ามีรถมีรางแบบเขาขาดอ่าผู้นำพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แบบนี้เด้สาเจ้าสิไปบ่ไปอยู่นำเขา
ไป
เจ้าสิปะบ่ลูกหลาน
บ่ปะหลานเราบ่ปะ เราก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่แหละ
อืมแต่ว่าไปเนาะไปอยู่นำ
อืม ไป
อ่าทางเงินเพื่อนเมียนี่เนาะ
โอ้ต้องตายบัดนี้
หืม
ออก ทั่วที่เด้อบัดนี้
<laughs> เอ้า ยังเว้าบ่ได้เลย นั่นคือนิ่งแน่นเจ้ามาฮอดบ่ เจ้าอยากได้เลยเด้บาดนี่ตะกี้ว่าบ่คิดนำเมีย ตะกี้ว่าบ่คิดอยากได้ลูกได้เมีย
หายแล้วเราจะหายแล้ว
หืม
เมื่อคืนนี่ก็ ลูกสาวก็ เจ็บท้องเจ็บหยังก็เข้าสโลป
อืม
พวกตะดองแหละทั้ง
ทางปู่ย่าเพิ่นได้มาเบิ่งติ
ปู่ย่าเพิ่นว่าแหละมาเบิ่ง
อืมก็ดีแล้วเพิ่นมีผู้มีคนเบิ่งช่วย
อืม เฮาก็สาธุแล้วเฮานบแล้วสาธุแล้วเฮาก็บ่มีคนเฮาเนาะ
ก็ดีเด้ แม่นๆดีแล้วมีผู้เบิ่งผู้หยังช่วย
อืม คนมาผู้เบิ่งผู้แยง นี่แหละเฮาก็เลย
อืมคำว่าบ่มีไผเจ้าแฮ่งอุกนะ คำบ่มีคนเบิ่งช่วย
อืม
ให้ไปอันอยู่นำแม่ก็บ่ไปหมอนิวก็
บ่ไหวได้
อ่าพอตู้ไปเอาเมียใหม่ไปอยู่เฮือนเมียก็สิไปนำได้เบิ่งนี่ยันไปนำอยู่นี่
อยู่คันสุประตูเอาเมียเด้อ
ให้แม่เขาได้เบิ่งเอาเนาะ
คัน บ่ประตูเอาเมียมาอยู่พี่ได้
ห่านนั่นคือผู้เมียบ่อยากมาเด้บัดอันนี้ได้มันสิขัดกัน
ถ้าก็ผู้เล่นไปนะ
อ๋อนั่นคือว่าเฮือนผู้ชาวแบบว่าเขายังให้เจ้าไปอยู่
เฮาก็เบิ่งจังหวะเฮาแล้วเฮาก็เบิ่งจังหวะ
เบิ่งจังหวะคักแน่อีก
เฮาก็เบิ่งจังหวะได้
อืม
ยังซึมอยู่บ่เห็นเลย ขอโทษนำ
หาหากะยาบ่หากะยากินบ่
นำพ่อนำแม่
หากะยากินมื้อนี้บ่หากะยาแล้วมานอนนี่บ่ตะกี้เจ้านั่งกินอยู่ใช่ตะกี้
ฮะ โอ้ยพ่อพ่อเฮ้อ
เอิ้นพ่อเป็นแล้ว อยู่ทาง
โอ้พ่อพ่อ
เอิ้นเป็นแล้วพ่อนี่เนาะ
เออพ่อเป็นแล้ว
เล่นมาแล้ว
นั่นแหละเขาอุ้ม
เล่นมาแล้ว
อืม
โอ้ โอ้พ่อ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 
พ่อพ่อ
อ่าโอ้โหกระตุงกระตุงมาได้
เนี่ยพ่อเฒ่ามันสิตายพ่อเฒ่า
อืม
พูดโอ้ยจนเมื่อยเลย
เออสิแล้วคือใช้ คือใช้ลูกใช้หลานนี่แหละ
อืม
เอา
พ่อเฒ่าเลยมันเมื่อยเลยพ่อเฒ่า
บ่คือใช้ลูกใช้หลานบ่ได้เด้
คันสิเอาเมียก่อน ยันเขาบ่แพง
นี่เขาบ่แพงหลานบ่
อืมยันเขาบ่แพงลูกแพงหลานเฮา
อืม
อืม
แพงคือเก่าเนี่ยเนาะฮักประตูมันก็ต้องฮักหลานมันนำน่ะ เฮ้ย
อยู่ยันว่าซะดอก
นะ
ยันเขาบ่แพงเลย
อืม
เฮาน้ำตาจนย้อย
<laughs>
ย้อยนอนคิด
คิดหยังแต่ว่าได้ลูกเขยลูกหยังในแห่งสิดีใจไปแห่งสิไปคิด
จนเมื่อยคิด ลูกคือกับเขาอยู่แต่เขาล่ะ
โอ้อยู่กับบัดเขามีกับเขาก็ให้อยู่
อยู่เงินเขา เขาก็อยู่เงินเฮา มีหยังเขาก็หากิน ตามธรรมชาติของเขา ที่ได้บ่เวียงนะ
อืม
ข้อย ข้อยอยากเมื่ออยู่หาพ่อหาแม่ข้อยอยู่
เดี๋ยวเมื่อหาพ่อแม่อยู่บ้านไหนแท้พ่อแม่เจ้าน่ะ
อยู่พวกพวกตะเข้
ท่าแขกบ้านหยัง
พวกเหี้ย
บ้านพลเนีย
อืม
อยู่ใกล้หิมทางใหญ่ได้บอกคือว่าเข้าไป
กายทางใหญ่
เป๊ะทางใหญ่เลย
อืม ข้อยอยากเมื่ออยู่ข้อยอยากเมื่อหาพ่อหาแม่ข้อย ข้อยอยู่นี่ข้อยก็ ข้อยก็บ่มีนั่นแหละ เป็นนั่นเป็นนี่มา
เจ้าก็ บัดนั้นได้เงินได้ค้ำขายผ้าขายหยังได้ก็พอจุบค่ารถไปนี่ก็เท่าไหร่ค่าแขกนี่ห้าหกสิบพันนี่โมเมนต์บ่ค่ารถ
แสนปลาย
ทางไปทางมาแสนไป
อืมแสนปลาย
อ่าเจ้าครับพอได้ไปเยี่ยมได้อยู่
บ่ บ่แม่นดอกแสนกว่าบาทแสนปลาย
แสนไปกี่มีแน่เนาะ อ่า
ข้อยบ่แม่นว่านั่นนั่นนี่ดอก
ค่ารถสองร้อยบาท
ให้นั่นว่ากันนั่นแหละ ย่างไปย่างมา
ยังยังเบิดอยู่บ่พ่อแม่
ยัง
ยังเบิดครบเบิดคุคนอยู่
อืม
อ๋อได้โทรเล่นน้ำเพิ่นอยู่บ่
บ่บ่ได้โทรดอกเพราะว่าโทรศัพท์เฮาบ่สู้ลิ้น มีแต่ลูก
อืม หากลูกน่ะติดต่อทางเพิ่นอยู่เนาะ
บ่ติดต่อ
บ่ติดต่อเลย
แต่ว่าเขาลิ้นเขาลิ้น เรื่องของเขา
หนึ่งกอกหนึ่งเกมเข้าไหนเนาะ
เล่นเขาเรื่องของเขา
อืม อืมอืมอืม
โอ้นี่เฮาอุ
โอ้แล่นบึนๆอยู่เทิง
พ่อต้องมาตายแล้วบาดนี้
ตายหยังน่ะอยู่อยู่ก็เว้าเรื่องตายบัด
ฮะ ตายย้อนมันกินเหล้าเลย
ยาบ่ได้ที่พ่อน้องใหม่
นั่นแหละกันหาเมีย
คือไดเจ้าตอนเจ้ายามีสีมีวันขึ้นฮะ
หาเมียให้แน่เด้อ หาเมียเด้อ
หาเมีย <laughs> โอ้ยเนาะหาสิหาให้อยู่ดอก
คันมีเมียเลย
หามันมีแต่ว่าอยากให้เขา
อย่าได้บัดนี้
ให้เขามาอยู่นำน่ะมัน มันยากนำตัวนี้แด้บางเทื่อ
จักไปอยู่นำไผแล้วก็อยู่นำเขาแล้วเขาก็ได้เอาเมียไปสิอยู่นำเขา
อืม เอาอยู่เอาเมียน่ะต้องเงิน
จัก อือเขาเขาก็อยู่นำเมีย
อยู่นำลูกนำเมียอะไร
โอ้ตัวตายบัดนี้
อืม
ไผก็เว้าคือเฮานี่นะ
อืม
บ่คือเว้าคือเฮาเลย
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะนิว ฮะ คือบ่ไปอยู่นำพ่อใหม่ผู้เฮ้อหมอนิวนี่
บ่อยู่แล้ว
คิดว่าลงไปเฮ็ดงานอยู่นำมันพ่อใหม่ผู้ จักหน่อยเด้อโรงเรียนนะพี่น้อง
โอ้ย เขาก็อยู่แต่เขาผู้เปิดพัดลมแล้วบัดนี้
อืม เปิดพัดลมแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เราฮ้อนฮ้อนบ่ยันลุงฮ้อนบ่ เปิดพัดลมให้เนาะ
ยันลงเวียงฮ้อน
อืม
มันเฮ็ดเป็น
อืมเบิ่งได้อย่าไปจกเด้ออย่าไปจกเด้ออย่ายันมันจกหั่นนะ
อืม อืม
จกมือ
นั่นดิ
น่ะน่ะน่ะ
โอ้ย
ขี่บ่าขี่เอวพอตู้อยู่ อ้าวมีแต่ว่าสิประมาณนี้ได้จ้ะพ่อน้องไม้เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในจังสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่คิดว่าตีแล้วตีผ้าแล้วเดี๋ยวนะยังนอนอยู่เนาะ
นอนอยู่ได้
อ้าว ทางแม่ตู้เพิ่นถามผ้าเลยพ่อน้องไม้ตีแล้วบ่ผ้าว่ะ
สาธุสถานเดินทางพ่อแม่พี่น้องทาง
<laughs> เออ
ที่ในประเทศหรือว่าที่ต่างประเทศเออ
เออ พุ่นแหละบัดเพิ่นช่วงพุ่นแหละเนาะ
เออ
เป็นช่วงก่อนพี่น้องเอ้ย
ขอโทษขออภัยแหละ เฮาก็แบบนี้แหละนิสัยของ
โดยโดย
เฮาก็แบบนี้แหละ
<laughs> โอ้ยเนาะอ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมีแต่ว่าบัดเจ้า
เพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็ เป็นบ้า
บัดเจ้าช่วงน่ะเจ้าจังเฮ็ดให้เฮา
อืม อืม
บ่ยากดอก
เป็นบ้า
อ่า เจ้าช่วงเจ้าหยังใดนั้นหรือว่า
เป็นบ้าเป็นบ้ายังเป็นบ้าเหล้า
อัน อืม
อืม
บัดช่วงน่ะจังค่อยว่ากันใหม่
มีแต่คุยกับบ่าวเวียงนั่นแหละ
โดยโดย
บ่าวเวียงใส่ใจเกินร้อย
อ่าโดย
สาธุสถาน
ไหนบัดนี้เมื่อป้าได้บัดนี้
อ่าอ่า
อ่าอยู่ดีมีแฮงอ่าสบายดีน้องนิวสบายดีทุญาก่อน
อ่า สาธุสบายดี
ไป ทุญา แล้วพี่น้องเอ้ย อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายอยู่ดีมีแฮงเบิดจุกูจุคนเนาะอ่าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง